ครับสวัสดีครับเพื่อนๆผมพรหมอิมนะครับ ก็วันนี้นะครับผม พรหมอิมจะพาเพื่อนๆมาดูการเตรียมนะฮะความพร้อมนะครับก่อนที่จะราดสารมะม่วงนะครับผม ก็ตอนนี้นะฮะด้านหลังผมนะฮะใบมะม่วงพร้อมแล้วนะครับ พร้อมที่จะราดสารแล้วแต่เราจะมี ขั้นตอนนะครับ การเตรียม ก่อนราดสารยังไงเดี๋ยวตามพรหมอิมไปดูกันนะครับ ไปกันครับ ครับเพื่อนๆ ก่อนอื่นพระอิมพาเพื่อนๆมาดู ใบมะม่วงนะฮะ นี่คือใบมะม่วงที่พร้อม อาจะราดสารแล้วนะครับ เขาจะเรียกว่าใบเพสลาดนะครับเพื่อนๆนะฮะใบเขาจะมีลักษณะ เขียวนะครับอมม่วงอมแดงนะครับผมแบบนี้นะฮะ ครับตอนนี้ที่สวนของเราเองนะครับก็ใบพร้อมแล้วนะครับเพื่อนๆนะฮะ สังเกตว่าทั่วสวนเลยนะครับ ใบพร้อมมากๆเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่ครับ ใบเพสลาดนะครับเพื่อนๆแบบนี้นะครับ ระยะนี้ แต่ตอนนี้ยังราดสารไม่ได้นะครับเพื่อนๆเราต้องมาทำการเคลียร์ โคนต้นมะม่วงเราก่อนนะครับ คือเราจะ ใช้คราดนะครับผมขูดโคนต้นนะครับ เพื่อที่จะ นำสารนะครับผมผสมกับน้ำนะครับมาราดนะครับผม ครับอุปกรณ์ของเราก็จะมีคราดนะครับเพื่อนๆนะฮะคราดอันเดียวนะครับ นะครับแล้วก็ทำการทำความสะอาดเคลียร์โคนต้นนะครับผม นะฮะขูด ออกมานะฮะเส้นผ่าศูนย์กลางนะฮะ ประมาณหนึ่งเมตรนะครับเพื่อนๆนะฮะออกฝั่งละห้าสิบเซนโดยประมาณนะครับ นะฮะเพื่อจะ ราดสารนะฮะจะได้ซึมนะมะม่วงจะได้ รับสารได้เต็มที่นะครับเพื่อนๆแบบนี้ครับ นี่ครับเพื่อนๆ เมื่อเราเคลียร์ โคนต้นเรียบร้อยแล้วนะฮะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะฮะ เป็นวงกลมนะฮะรอบๆต้นมะม่วงนะครับผมนี่ครับเพื่อนๆใบเพสลาดนะครับพร้อมแล้วนะครับ เต็มต้นเลยนะครับเพื่อนๆนะฮะสมบูรณ์มากครับ นี่เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับเพื่อนๆนะฮะ ครับเพื่อนๆช่วงนี้พอดีครับเมื่อคืนฝนตกนะครับผมเป็นใจนะครับผม ทำให้ ที่สวนชุ่มฉ่ำนะครับผม ก็การทำงานวันนี้ก็น่าจะราบรื่นนะครับไม่ร้อนนะครับเพื่อนๆนะฮะ แล้วก็ดินที่ ใต้ต้นนะครับผม สังเกตนะครับเพื่อนๆนะฮะ ถ้าเราราดสารลงไปนี่ ได้รับสารเต็มๆนะครับแบบดินมีความชื้นนะครับผม อ่านี่เป็นใบเพสลาดของมะม่วงฟ้าลั่นนะครับเพื่อนๆเนี่ยฮะ ความพร้อมของเขานะครับ ใบอ่อนนะครับก่อนที่จะเริ่ม อ่าเป็นใบ เขียวแก่นะครับ ก็จะเรียกว่าใบเพสลาดนะครับเพื่อนๆ จะอมเขียวอมม่วงอมแดงนะครับ แบบนี้นะฮะ ส่วนต้นนี้นะครับเพื่อนๆจะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ ใบสวยมากนะครับเพื่อนๆสมบูรณ์นะฮะ นี่ก็หลังจากที่เรา ระยะรักษาใบอ่อนนะฮะเราทำการฉีดพ่นยาฆ่าแมลงไปแล้วนะครับ ไม่งั้น แมลงจะกัดกินใบ อ่อนของมะม่วงจนหมดนะครับเพื่อนๆนี่ครับเพื่อนๆสมบูรณ์มากครับ โอเคครับเพื่อนๆเป็นไงกันบ้างครับการเตรียมความพร้อมนะฮะ อ่าก่อนที่จะราดสารมะม่วงนะครับผม โอเคฮะยังไงก็ ช่วยติดตามนะฮะกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้ช่องพระอิมกันเยอะๆนะครับเพื่อนๆนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะเป็น อ่าขั้นตอนการทำอะไรนั้นเดี๋ยวเพื่อนๆ อ่า คอยติดตามกันนะครับผมสำหรับวันนี้พระอิมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ